สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ คือเรื่องกินเรื่องใหญ่อีกแล้วนะคะ ทุกคนมาช่วยเขาทำบุญนะคะ ยังไม่ได้ช่วยทำอะไรเลยนะคะ ทุกคนกินก่อนค่ะ กินกินกับหลานสาวคนสวยนะคะ นางก็ไม่ยอมเข้ากล้องนะคะ ทุกคนแอบเห็นอยู่นิดเดียว ที่เรากินอยู่นี่ก็คือเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอาหารเจนะคะทุกคน มีพี่ชายมาข้างหลังด้วย เพราะว่าเขามาช่วยกันทำบุญ เขาทำบุญนี่คนเยอะมากนะคะทุกคน ที่เรากินอยู่นี่ก็คือเป็นเมี่ยงปลาทู คือเป็นอาหารเจนะคะ ซึ่งเขาก็ ทำไว้แล้วแหละ เดี๋ยวหลายๆคนจะบอกว่า เอ๊ะทำไมไม่เห็นหน้าตาอาหาร ก็คือสะดวกได้แค่นี้นะคะทุกคน ซึ่ง คนค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็จะสร้างความลำบากให้คนอื่นเนี่ยนะคะทุกคน เราก็เลย แอบมากินอยู่ตรงนี้นิดนึง เพราะว่าตอนแรกเราโทรหาเพื่อนเนี่ย หลานสาวคนสวยๆไหมคะทุกคน แอบเห็นหลานอยู่นิดนึงใช่ไหมคะ อันนี้ก็คืออ้ายเขย <laughs> อ้ายเขยโผล่มาแป๊บเดียวก็รีบหนีเลยนะคะ ไอ้ไอ้เคยก็จะบอกว่า โอ้โห ฉันไม่อยากเข้ากล้อง แอบคุยกับหลานสาวนะคะทุกคน นางก็ยืนกินไม่มีเก้าอี้นั่ง ซึ่งไม่ได้เจอหลานนานมาก เจออีกทีหนึ่งก็หลานเป็นโตเป็นสาวแล้วนะคะ คือพี่สาวของอาบอนนั่นเอง ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ อันนี้ก็คือพี่สาวของน้องบอนนั่นแหละ เขาก็ไปโรงเรียนเลิกจากโรงเรียนเขาก็มาช่วยนะคะ มาช่วยทำบุญเนี่ย เพื่อนคนสวยอยู่ข้างหลังนะคะ อันนี้แหละ เพื่อนคนสวยของเราเสื้อม่วงอยู่ข้างหลังนี้นะคะทุกคน ก็คือไม่มีอะไรมากนะคะ มีขนมเส้น มีเมี่ยงปลาทูก็คือเขาเอาแบบปลาทูเจมาปั่นกับพริกนะคะ นี่แม่ก็ให้รู้แค่นี้นะคะทุกคน ครึ่งข้างหน้าของแม่เนี่ย คือคนนั่งเต็มหมดเลยนะคะทุกคน ซึ่งแม่ก็เอากล้องวางอยู่ตรงตะกร้านะนะคะ คนข้างหน้าอาจจะไม่เห็น คือเราก็หิวประมาณห้าโมงแล้วแหละ เราก็รีบไปนะคะ ยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยไปกินก่อนนะคะ ซึ่งปีปีที่แล้วเราก็กินแบบนี้นะ ปีนี้เราก็ไปกินอีก ปีที่แล้วเลยช่วยเยอะกว่านี้ แต่ปีนี้เขาจะทำบุญด้วยน้ำข้าวโพดนะคะทุกคน น้ำข้าวโพดซึ่งเขาก็ไปซื้อแบบข้าวโพดแบบสดๆ แล้วก็มาปั่นนะคะ มาปั่นคั้นเอาน้ำ แล้วก็มาเนี่ย แล้วก็งานเข้าแล้วนะคะทุกคน ซึ่งตาตั้งเมื่อกี้นี่ก็คืองานเข้าแล้วค่ะ แม่บอกว่าให้ไปซื้อของให้หน่อยนะคะ แล้วก็เพิ่งมานั่งกินไม่กี่คำก็ต้องไปซื้อของกับเพื่อนค่ะทุกคน แล้วก็เขาว่าขอกินแป๊บนึงนะแป๊บนึงได้ไหม <laughs> เขาก็บอกว่าไม่ได้นะไปซื้อก่อน เดี๋ยวคน ที่นอนวัดเขา เวลาตอนเย็นอย่างนี้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะคุณยายของคุณย่าของน้องบอลอันนี้คือคุณย่าของน้องบอลนะคะทุกคน เขาก็กินอยู่ข้างหลัง <laughs> เขาอาจจะไม่เห็นกล้อง นี่นะคะภารกิจของเราสองคนวันนี้ก็คือ ไปแล้วนะคะตามหาเซเว่นค่ะ นางบอกว่าอะไรของมึงเนี่ย <laughs> นางไม่อยากเข้ากล้องนางแอบอยู่ข้างหลังที่เราเดินอยู่นี่ก็ตามคูเมืองนะคะทุกคนคือคูเมืองวัดป่าเป้านั่นเอง แล้วก็เดินตามตามตามไป อากาศตอนเย็นดีมากทุกคน เพราะว่าเพิ่งกินอาหารมานะคะ กลัวมีอาหารติดฟันเพราะว่า เราไม่ได้เอาขากล้องมาพอดีว่า เราใช้มือถ่ายมันก็ใกล้หน้าเราเกินไปกลัวมีติดเศษอาหารติดฟันนะคะทุกคนแม่ก็เลยยังไม่ทันได้กินน้ำอะไรเลยเขาบอกว่าให้ภารกิจแล้วก็เออ รีบลุกมาเลยนะคะทุกคนพากันไปค่ะ สองคนเดินไปนะคะทุกคนตามหาเซเว่นนะคะต้องไปหาเซเว่น ซึ่งเขาบอกว่าเออเขา ทำน้ำข้าวโพดค่อนข้างเขาใส่น้ำค่อนข้างเยอะนิดนึงอย่างนี้นะคะเราก็จะไปหา แป้งหรืออะไรมาใส่นิดนึงจะให้ทำให้น้ำมันข้นขึ้นนิดนึงอย่างนี้นะคะทุกคนเราตามหาเซเว่นนะคะตรงนี้ แล้วก็มาซื้อ เป็น ร้าน ร้านญี่ปุ่นหรือร้าน อาหารเกาหลีหรือร้านญี่ปุ่นนี่แหละค่ะทุกคน ซึ่ง เราก็ไม่รู้สองคนอ่ะ จะกล้าเดินเข้าไปไหมอย่างเงี้ย <laughs> นะคะทุกคนอ่ะเดินเข้ามาแล้วค่ะมันไม่มี สิ่งที่เราต้องการแน่ๆ เพราะว่ามันก็จะมีแต่เหมือนอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นนี่แหละค่ะเนี่ยค่ะทุกคนร้านเขา ร้านเขาก็อยู่ตรงโหมุมนี่เลยนะคะโหมุมคูเมืองตรง อ่าเขาเรียกว่าสีภูมิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะน่าจะใช่แล้วแหละ ตรงนี้ก็คือเป็นร้านหมูกระทะเก่านั่นแหละค่ะทุกคนแต่ตรงนี้ร้านหมูกระทะมันย้ายไปแล้วเนาะ แล้วก็เดินต่อค่ะเดินตามหาเซเว่นต่อนะคะ นางบอกว่าเออโมแต่ถ่ายนะเดี๋ยวเธอจะไปเดินตกหลุมฉันไม่รู้ด้วยนะ ค่อนข้าง ที่ทางเราเดินไปมันก็คลักอยู่นิดนึงนะคะทุกคนมันก็จะมีท่อน้ำทิ้งอะไรหมู่เนี้ยค่ะเนี่ยค่ะ เรามากับคนสวย คุยกันไปหัวเราะกันไปนะคะทุกคนนานๆเจอกันก็เฮฮากันนะคะ ที่เราไม่เอารถไปก็คือ ทางที่เราไปเนี่ย ถ้าเราจะกลับมาคืนเราต้องไปอ้อมไกลมากนะคะ ทุกคนอ่ะไปเจอเซเว่นแล้วนะคะ แล้วนี่ก็คือกลับมาแล้วค่ะ ได้กินน้ำข้าวโพดแล้วนะคะ ทุกคนกลับมากินต่อนะคะ นี่น้ำข้าวโพดทำใหม่ๆสดๆเลยนะคะ ตอนแรกที่เรากิน ก็กินกับหลานสาวนะคะ รอบนี้ก็กลับมาก็คือ กินกับลูกใครก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนเขาบอกว่าขอกินด้วยยังไม่ยังไม่ได้กินข้าวอย่างนี้นะคะ ทุกคน เราเดินไปเดินมาคือเหงื่อแตกแล้วค่ะไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วก็มากินน้ำน้ำข้าวโพดซึ่งมันร้อนมาก แล้วก็มากินต่อแล้วนะคะ ทุกคนกินต่อไม่ทันใดนะคะ ทุกคนรอรู้เตอะอ่าเส้นขนมจีนไปติดผมแล้วค่ะอ่าทาอาทานไปยังไม่ถึงกี่คำเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ ต้องเตรียมน้ำข้าวโพดให้คนเฒ่าแล้วนะคะ คนเฒ่าที่มานอนวัดนะคะ ถ้าภาษาไทยใหญ่ของเราก็คือ ปู่ศิลนายศิลอ่าถ้าทางนี้ก็อาจจะเป็นคนเฒ่าไปนอนวัดนะคะ ทุกคนถ้าตอนเย็นเขาทานอาหารที่เป็นเม็ดแบบนี้ไม่ได้เนาะจะเป็นข้าวหรือเป็นขนมงี้ก็คือไม่ได้นะคะเราก็จะทำเป็นน้ำน้ำก็ได้น้ำเต้าหู้ น้ำข้าวโพด หรือว่าน้ำโอวัลตินนี่นะคะ ทุกคนนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่แม่กินอยู่นี่นะคะ นี่คือปลาทูเจนะคะ ทุกคนเอาปลาทูเจมาทำเป็นเมี่ยงนะคะ คือมาปั่นรวมกันกับพริกเลย นี่ก็คือน้ำข้าวโพดที่เขาทำเองนะคะ นี่เราก็จะมาทำแบบนี้ทุกๆปีนะคะ ทุกคนถ้าเข้าพรรษานะคะ นี่ถ้าชาวพุทธของเราก็คือถ้าวันพระในพรรษาเนี่ยนะคะ วันพระใหญ่เขาก็จะมานอนวัดกันเนี่ยนะคะ ทุกคนมาทำบุญ ถ้าตอนเย็นก็ถ้าใครใครหลายหลายหลายคนมารวมกันทำบุญก็คือทำแบบนี้นะคะ ทุกคน คือเขาเรียกว่าจากก้าภาษาไทยใหญ่ สวัสดีค่ะ